ขายประจำทุกมื้อ มือละเล็กละน้อยมือละสี่ร้อยห้าร้อยบางมือผักหลายก็ได้เป็นพันก็มี บ่นี่ครับเนี่ยเห็นบ่นี่
เออ
งามบ่ นี่
สวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนครับมื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาที่บ้านของพ่อใหญ่วันนาครับซึ่งเพิ่นปลูกผัก ไว้ขายครับ สร้างรายได้ให้กับเจ้าของอยู่สองตายายครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวผือสิพาไป เบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดจังไดครับปลูกผักสร้างรายได้ให้กับตัวเองครับเดี๋ยวไปเบิ่งแปลงผักเพิ่นครับ สวัสดีครับ วันนาครับ
ครับผม
เอ้ย <coughs> เห็นนางอยู่เนี่ย เห็นนางเนี่ย เก็บยังนี่
ครับเก็บผักขายครับเนี่ยเก็บผักขายป้ระจำมือประจำวันครับ
โอ อ่า
เออขายส่งทุกมือละ
อ่า อันนี้ผักยังเนี่ย
อันนี้ผักกวางตุ้งครับนี่ นี่ผักกวางตุ้งอันนี้ผักกาดขาวครับนี่
อืม ครับ
นี่นี่อันนี้ผักคะน้าครับ
อ่า ครับ
นี่ผักคะน้า
อืม ขนาด
ครับ
อ่าส่งตลาดบ่
ครับส่งตลาดดอนแขวนแน่เสริงสางแน่ไปจังซั่นล่ะครับ
อืมครับ
เออ
อืม
กลับบ้านน้ำแน่ไป
ตอนนี้
งามบ่ครับนี่
งามงาม
เนาะ
ตอนนี้พี่น้องครับตอนนี้ผมมาที่สวนของ คุณพ่อวันนาเนาะ พ่อวันนาแนะนำตัวกับพี่น้องเขาหน่อยครับที่เป็นเบื้องนี่
สวัสดีครับ
เออ
เนี่ยผม ภาวนาพรหมทองพันธ์บ้านประชาไทยหมู่สิบครับ
ครับอืม
ตำบลสุขไพบูลย์
ครับ
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาครับตอนนี้ผมกำลังเก็บผักส่งไปแล้วชุดหนึ่งแล้ว
เออ อ่าเมื่อเช้าเนี่ย
เออ เมื่อเช้านี่
ตอนตอนนี้ส่งผักอีหยัง
ตอนนี้ อ่าตอนนี้ตอนส่งเมื่อเช้านี่ส่งผักกาดขาวกวางตุ้งคะน้านี่แหละครับ
อ๋อ
เออตอนนี้ก็มาตัดว่าที่ส่งอีกนี่มาตัดนี่
อ่า
นี่นี่กวางตุ้ง
อันนี้กวางตุ้งใส่ผมเบิ่ง
เออนี่นี่นี่กวางตุ้ง
อ๋อนี่กวางตุ้งอ๋อนี่นี่กำกำละจักบาทขายจักบาทขายจังไง
เออ ถ้าถ้าเป็นกำนี่คือกำละห้าบาทซ้ำนี่ละนี่ครับนี่กำละห้าบาท เอ่อถ้าถ้าเป็นถุงถุงละแปดสิบบาทห้าโล
อืม ห้าโลแปดสิบบาท
ครับห้าโลใส่ถุงคะน้าเดี๋ยวนี้เป็นร้อยแล้วเนี่ยคะน้าขึ้นเป็นร้อยแล้วครับนี่
อ๋อ อ๋อนี่เอาอันนี้บ่บ่คือกันแม่นบ่นี่
ห้าโลนี่เป็นร้อย ครับอันนี้กวางตุ้งอันนี้คะน้า
นี่กวางตุ้งอันนี้คะน้าอ่าเช่นผัดผัดคะน้าหมูกรอบพี่เนาะ
ครับผม ครับผมนี่คะน้าบ้านนี่ขายง่ายครับนี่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 นะคะน้า
อ่า อ่าอ่าอันนี้โลโลละร้อยแล้ว
อันนี้อันนี้
ตอนเนี้ย
ห้าโลละร้อยหนึ่งครับห้าโลละร้อยหนึ่งมันกี่ตกโลละยี่สิบบาท
อ๋อโลละยี่สิบบาท
ครับเออห้าโลร้อย
อ่า
เออใส่ถุงละหาโลหาโลทรง
อ่า นี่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 กวางตุ้ง
นั่นกวางตุ้ง
อันนี้คะน้า
คะน้าอันนี้ผักกาดขาวนี่
อันนี้ ผักกาดขาวอยู่ในแปลงนี่อีพอปลูกประมาณจักไรนี่ประมาณจักงาน
ครับอยู่ในแปลง ครับ ก็ประมาณสองงานครับเนี่ยประมาณสองงานกับบันพุ่นนำประมาณนั้นครับ
อ๋อ ประมาณสองงานปลูกปลูกหลายผักบ่ในนี่
อ่าผม ครับผมก็ปลูกผักแป้นผักหอมผักกวางตุ้งคะน้าผักบุ้งโดยมากที่เป็นรักผักบุ้งครับเออผักบุ้งผักกาดขาวสลัดก็มี
อ๋อก็คือปลูกตามตาม ปลูกตามความต้องการบ่สวนนี่มีหยังมีหยังแน่
ครับผม ครับตอนนี้มีผักแป้นหรือ
ผักแป้น
ภาษาไทยเขาอื่นผักอย่างแต่ว่าภาษาลาวอื่นผักแป้นเนาะผักแป้น
อ่า <laughs> เดี๋ยวผักแป้นเดี๋ยวนะ
นะ
กุ้ยช่ายบ่
เออกุ้ยช่ายบ่เออเออเออนี่กุ้ยช่ายแล้วก็หอมหอมแบงนี่หอมแบงบ่เป็นหอมหัวแดงนี่ครับ
เออกุ้ยช่ายนะเออ อ่า บ่แม่นหอมหัวแดง
ครับหอมหอมหอมแบงเออบ่เป็นหอมแดง
อ่า
นานานี่มันอยากเฮ็ดยากแน่ผักเนี่ยเพราะว่าฝนมันถือมันหยังถ้าหนาหนาวฤดูหนาวนี่มันสิเฮ็ดง่ายอ่ามันสิเฮ็ดง่ายวันนี้ผมสิใส่
อืม อ๋อ อืม <coughs>
แบบนี้เดี๋ยวนี้เออผักกาดขาว
อยู่นี่มีตอนนี้มี
มีผักกาดนา
ผักคะน้าผักกาดขาว
ขาวกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
อ่า
ผักหอมแบง
หอมแบงผักแป้น
อ่าผักแป้น
อืม
แค่นี้แม่นบ่
ครับ
อ่าแต่ปกติก็สิบ่บ่ได้ซ้ำกันแม่นบ่ก็สิหมุนไปเรื่อยๆอ่า
ครับหมุนไปเรื่อยครับหมุนเวียนแบบ แบบอันที่ในหลวงบอกว่าแบบอยู่แบบพอเพียงนะผมก็เลยเอาแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ
อ่า อ่า แล้วเฮ็ดผู้เดียวเลยบ่นี่
เฮ็ดสองตายายอยู่เฮ็ดสองตายายครับ
อ๋อสองตายายอ๋อยายไปไสนี่ยายไปไสนี่
เวลา เดี๋ยวนี้ยายอยู่บ้านยายเฒ่าเออ
อ๋อไป
บ้านแม่เฒ่าวันตะว่าง่ายๆบ้านแม่เฒ่า
อ๋อไปบ้านแม่เฒ่าเออไปบ้านแม่เฒ่าอ๋อ
ครับ เออเวลาเฮ็ดแปลงนี่ผมจะเฮ็ดผู้เดียว
อืม อ่า
เวลาผลผลิต
เฮา
พอลกพอถอนนี่กินมาเฮ็ดน้ำกันนะ
อ่า เก็บแล้วนี่เก็บแล้วแปลงนี่เราต้องพรวนดินบ่
ครับต้องพรวนดินพื้นพรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ยอ่ารองพื้นเออปุ๋ยรองพื้นกาสร้างแดง
อ๋อเป็นอันนี้บ่บ่ได้ใส่ขี้งัวขี้หยังบ่
จ้ะ มานี่รองพื้นแล้วมานี่ผมเอาขี้หัวปกเด้ปุ๋ยคอกผมมีบ่ได้ใส่เคมี
อ่าอ๋อปุ๋ยคอก อ๋อๆๆอ๋อมีเคมีบ่
เออผมมีใส่ปุ๋ยคอก บ่บ่มีผมเอายูเรียนี่อ้อยแน่ซะละเออผมจะบ่ใส่เคมีเลย
บ่มีนะ อ๋ออาๆๆครับ
มีแต่ปุ๋ยคอกแล้วก็ยูเรียอ้อย
อ่า อืมก็นี่ก็พื้นที่ประมาณจักงานกว่า
ครับงั้นกลัว
เฮ็ดผู้เดียว
ครับ
แต่ว่าเก็บนี่ยายซอยเก็บ
ครับยาสเก็ตแต่ว่าทำแปลงทำหยังนี่ครับผมก็เฮ็ด
อ่า เฮ็ดผู้เดียว
มือเรียนไปก้นเรียนไปเพราะว่าดินมันก้นง่ายมันพรวนดินอยู่เรื่อยๆมันบ่แน่นบ่แข็ง
อ่า อ่า ดินมันซุย
ครับดินมันซุยเพราะว่าปุ๋ยคอกก็โหยเรื่อย
เฮ็ดง่าย อ่า
แกบกับใส่แนงสินะ
อ๋อแล้วก็
ก็เลยดินมันก็ซุยซุยดี
อายุมันโดนปานใดนี่สิได้เก็บทีหนึ่งแต่ละผัก
หอมนี่หอมนี่สามสิบมือครับ
สามสิบมื้อเก็บส่งขาย
เก็บ ครับ ครับแต่ว่าผักบุ้ง อายุมันกี่ประมาณถ้าฝนเลงถือฝนเนี่ยอย่างเนี้ยก็ประมาณสิบแปดมือ
อ๋อเก็บได้เร็ว
แต่ว่าไม่เกินยี่สิบมือ
ล็อตหนึ่งเนี่ยไปส่งเขาได้เงินหลายปานใดแต่ละล็อต
ก็ผม
หรือว่ามันไปเรื่อยๆ
ผมหมุนไปเรื่อยมือละสี่ร้อยห้าร้อยแล้วเพียงกับพันก็มีเอออยู่ได้ครับเอออยู่แบบพอเพียง
อ๋อ อืมอืมๆๆ
เออ
ไปส่งเอง
ครับไปส่งเอง
ร้านค้าเขาสั่ง
ครับร้านค้าเขาสั่งเสริงสางนี่สั่งรู้ขาประจำผมหลายเออร้าน
<coughs> อืม อ๋ออ๋อ มีร้านประจำเขาสั่งบ่ว่าปลูกปลูกอันนี้ให้แหน่เด้อปลูกอันนั้นให้เด้อนี่สั่งบ่
ร้าน เขา ครับ เขาก็บ่สั่งบุบปลูกดอก
เราปลูกไปเลย
เขาโทรมาว่ามีบ่ผักบุ้งสินะเขาโทรมา
อ๋อเราก็วิเคราะห์
มีคะน้าบ่สินะ
เราก็วิเคราะห์เอา
ข้าวเขาก็วิเคราะห์เอา
เราก็ต้องปลูกแนวนี้ที่เขากิน
นี่ครับ มือวังสามมือนี่ผมเอากวางตุ้งไปแปดถุงถุงละห้าโลเขาสั่งเจ้าเดียวเลยได้วันไม่มีมือนี่ละ
อ๋อ โอ้ โหเฮ็ดแบบนี้มาโดนแล้วบ่
ครับมาเป็นสิบปีแล้วครับเออสิบกว่าปี้แล้ว
โอ อ๋อ่
ตั้งแต ว่าสิบกว่าแล้วครับ
อ่า
ว่ามันกี่ยี่สิบปกปจัก
มีรายได้ประจำ
ครับแม่มีรายได้ประจำมีเงินเก็บครับ
อื
มีเงินเก็บกะบ่หลายแต่ว่าบ่ขาดมือ
ม อ่า
เออพอพอได้ใส่แบบพอเพียง
มีเงินเก็บพร้อม
ครับมีเงินเก็บเงินฝากอยู่ครับ
อ๋อ เบิดมีเงินเก็บหลายปานใด
กะ
เฮ็ดมานี่มีเงินเก็บในบัญชีหลายปาน่ใด
เอ อบัญชีทางย้ายนั่นหกหมื่น
โอ้
เดี๋ยวนี้ ของผมเนี่ยเจ็ดเจ็ดหมื่นเดี๋ยวนี้ในในในบัญชีเนี่ย
อ๋อเป็นแสนเลยนะเป็นแสนเลยเนี่ย
เออรถก็ออกสองคันคันละหกหมื่นกว่าบาทโอ้หกหมื่นกว่ารถ แล้วก็มาซื้อเทียนี่อีกแปดหมื่นนี่
รถรถ รถอิหยัง
รถมอเตอร์ไซค์คันละแปดออกสองคนละคันเลย
โอ้โฮ แสดงว่ามันรายได้มันดีเนี่ยนะ
ครับรายได้ดีมือละห้าร้อยมือละพันมือละสองพันก็ได้
อา อา
เว้นถ้าเขาออกหลายว่าถ้าพักหลายนี่ทรง เออพักบุ้งนี่ ยามเวลามันมีราคานี่ถุงละร้อยนี่โอ้ยโทรไปน้องเด็กน้องแฟนปั๊บ
อืม อา
เอามาเด้อร้อยโลสิผมก็เฮ็ดให้เขาร้อยโลสองร้อยโล
อ๋อเขา
เฮ็ดตั้งแต่หัวแรงตั้งแต่หนึ่งทุ่มเหยียบสว่างคาตา
อ๋อหมาย
จังแล้ว
สวนเราเขาเนี่ยเขาโทรมาสั่งเราอะ
ครับ สั่งเฮา
อ๋อแล้วเราก็เฮ็ด
มีผักบุ้งบ่เอาจักร้อยโลเด้อสิ
อ๋อ อ๋ออ้าวแล้วเรามีพอให้เขาอยู่บ่
จัดไป เอาเท่าที่ได้นะแต่วันลังเทียก็ได้ร้อยกว่าอยู่เออ
<chuckles> เออๆๆๆอืม
เฮ็ดแปลงว่านแล้วจังซี่นี่นี่เออแปลงซะนี่ห่อหนึ่งนี่นี่นี่ห่อหนึ่ง
อ่าแปลงหนึ่งนี่ห่อหนึ่งบ่
เออ เนี่ย นี่แหละแปลงใหญ่ๆขึ้นสิแล้วเนี่ยเนี่ยจากจากมองมองมองเป็นแฟนเนี่ยนี่นี่นี่มันจะเบิดห่อหนึ่งพอดี
อาๆอ๋อ ห่อ ห่อหนึ่งพอดีบ่
นั่นละห่อหนึ่งผมว่าแล้วเกิดแล้วได้นั่น
แต่อ๋อๆๆอันนั้นผักบุ้งบ่
นั่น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 คุณ อันนั้นผักบุ้งนะครับ
อ๋อ
มันจะได้ร้อยโล ร้อยกัวก็มีแต่ละห่อ
ร้อย หมายถึงห่อหนึ่งเราสิเก็บได้
ห่อหนึ่งเฮาวานเฮาวานแล้วเดี๋ยวให้มันใหญ่พอสมควรอย่าให้มันน้อยนัก
ได้ร้อยโล อา อา
ถ้าใหญ่หลายก็ไก่เขาเอาไก่ไก่แม่ค้าตอม
เก็บได้
ต้องเก็บได้ประมาณยี่สิบวันเก็บเลย
อ๋อมันสิพอดี
เออ มันจะพอดีครับ
ถ้ามันเกินนั้นสิบ่งาม
ถ้ามันยาวถ้ามันกายถุงนี่แม่ค้ากิติ
อา
ยังยาวให้มันเสมอถุงที่เขาใส่เสมือถุงที่เขาใส่
<coughs> อ ม อา
แต่ว่าย้ำย้ำมันมีราคากับบ่ตีดอก <laughs> ย้ำย้ำ
อา อ๋อ
ครับ
มันมีคู่แข่งบ่นี่ มีคนเฮ็ดบ่
มีอยู่คือกันครับ
อา
มีอยู่คือกันล่ะครับ
ก็มีคือกัน
แต่ว่าของผมนี่ล่ะอัน ประจำตลอดของผมนี่ล่ะ
อ่าก็คือเรามีลูกค้าประจำ
ครับมีลูกค้าประจำผมเฮ็ดประจำบ่ให้ขาด
อ๋อ อาๆตามออร์เดอร์
เดี๋ยวนี้ผักบุ้งมาขาดช่วง อืมเนี่ยผักบุ้ง
อืม อืม
ขาดช่วง
อันนี้ผักปลอดสารพิษว่าซั่นเถาะ
บ่ได้ออเดอร์ ปลอดสารพิษครับเนี่ยบ่ได้ฉีดยาเด้อครับนี่
ปลอด บ่ได้ฉีดยา
อ่าผมจะใส่เขียวนาโน
อา
อ่าเขียวนาโนผมบ่ใครฉีดบ่ให้ฉีดยา
อ๋อ อืมๆเฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อ
ครับมือละสี่ร้อยห้าร้อยซุมือ
เก็บซุมื้อแล้วก็ปลูกหมุนไปเรื่อยๆซุมื้อ
เก็บซุมือ หมุนไปเรื่อยหมุนเวียนไปเรื่อย เออ
อ๋อครับอืม
หมุนเวียนแต่ว่าผักบุ้งนี่ ซ้ำเก่าบ่เกินสามเทีย
อ๋อ
มันมันมันเกิดใบด่าง เขาต้องเปลี่ยนผักนี่นี่เขาเอาผักบุ้งนี่ออกอย่าผักบุ้งใส่ได้ป่ะนี่
อ่า ก็คือสับกัน
ครับ สับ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 
อ่า
สับผักสับพืชผัก
บ่เกินบ่เกินสามเที่ย
เออนั่นถ้าปลูกซ้ำเก้าสามเทียไม่กี่เกิดตาเกิดอันใบด่างเนี่ยถ้าบ่รักษาถ้าบ่ฉีดยา
อ๋อ
เออนี่นี่นี่เอาอันนี้ออกแล้วผมก็เกี่ยวผักบุ้งมาใส่
อ๋อครับ อ่า อ่า
ครับ เอาผักบุ้งมาใส่บัดนี้ก็
อืม
มองผักบุ้งออกผมก็เอาผักกาดขาวเนี่ยกวางตุ้งเนี่ยไปบ้านนะ
เขาไปซื้อเขาไปซื้อพันธุ์มันอยู่ไส
เปลี่ยนผัก ร้านบูมครับ
ก็คือร้านขายเกษตรทั่วไป
นั่นไหม ร้านบูมดอนแฝน ครับเกษตรทั่วไป
ลงทุนประมาณเท่าไหร่พัน
พัน เอ่อพันผักบุ้งนี่ห่อหนึ่งมันก็โลหนึ่งละร้อยห้าสิบบาท
อ่า ร้อยห้าสิบบาท
ครับโลหนึ่ง
ต่อโล
ต่อโลครับเอ่อต่อห่อเขาเห็นห่อละโลไว้
อ๋อ แล้วเขา
กระป๋อง
ปลูกได้ประมาณแปลงหนึ่ง
ครับแปลงหนึ่งบัดแม่เก็บผลผลิตแล้วถ้าต้นขนาดนี้เนี่ยนี่ขนาดนี้
อ่าอ่า
มันจะได้ร้อยโลหรือเก้าสิบโลประมาณนั้น
ได้ ร้อยโลนี่เป็นเงินที่เราขายได้เท่าไหร่
ร้อยโล ถ้าร้อยโลถ้าผักบุ้งไรต่ำสุดคือสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ร้อยโลก็พันห้าพันห้าร้อยบาท
ต่อครั้ง
ต่อต่อครั้งลองเทียบกับสองพันกว่าเว้นแต่มันจะ
ลงทุนร้อย
มันจะทบราคาหรือบ่สละ
ลงทุนร้อยเดียว
ครับ
ได้ประมาณพันกว่าบาท
ครับพันกว่าบาทครับผม บางที่ได้สองพันกว่าถ้ามันสมราคายี่สิบอ่ะ
อ๋อ
ถ้าได้ยี่สิบบาท
ก็คือแต่ละแปลงนี่ก็จะราคาก็จะอยู่ที่ราคา
ครับ ครับผมอยู่ที่ผักมันจะ
ผักแต่ละอย่างอยู่ที่ราคา
ผักมันมันมันต่ำมาทันออกอ่า
อ่า
บางทีมันขึ้นมันลงขึ้นน้ำมันเศร้าลงน้ำมันแรง
อืม อ๋อก็มี
ขึ้นน้ำมันแรงขึ้นน้ำมันเศร้ามันก็มีเป็นบางมือเออ
อ๋อ ครับ
ถ้าเขาผักมีราคาเขาโทรมาหาผม
อืม ครับ
ว่ามีผักบุ้งบ่พะยายแว่นนะเขาจะถามผม
อ่า
เออ
คือตอนนี้เขาฮู้แล้วว่าซื้อผักต้องซื้อผู้ใหญ่วันนาแล้ว
บะ ครับ ครับมีผักบุ้งบ่ว่าซั่นถ้ามีก็เอามาเด้อผักกำลังขึ้นเขาก็บอก
เออ
ผมให้ผมให้ถุงละร้อยจังซี่เออเขาก็ไป
อืม
ขายร้อยยี่สิบร้อยสิบจังซี่นะแต่ละถุงนะ
เออ อืม
ครับผมนี่แหละอืม
เอ่อส่วนมากก็สิเฮ็ดผู้เดียวเลย
ครับเออ
ยายนี่ก็สิซอย
เฮ็ดเฮ็ดด้วยกันเราก็ตัดซอยกันนี่นี่เราไปตัดคา
อ่า อ่า
เราไปตัดคา <laughs> ค่าเขาจ้างโลละสามบาทกว่าไปแล้วครับ
ตอนนี้อยู่สองตายาย
ครับเดี๋ยวนี้ยี่สองตายายครับ
โอ้อายุหลายปานใดแล้วตอนนี้
ผมเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าแล้วโอ้โหไปขายของเองบ่นี่
ครับเจ็ดสิบห้าปีครับ ครับขายเองครับ
ใส่รถหยังไป
ใส่รถซาเล้งครับ
ซาเล้งเลย
ครับผม
รถพ่วงนี่ละ
ครับรถพ่วงนี่แหละครับ
ไปผู้เดียวน่ะ
ไปผู้เดียว
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปีครับ
โอ้โห มีความสุขบ่ตอนนี้
ครับก็ พอไปพอมาได้ <coughs> ไอ้มัน
แต่งงานกันมาโดนแล้วบ่ก็ยาย
กับยายนี่แต่งมาได้สิบเจ็ดสิบแปดปีนี่แต่ว่าคนที่ลวงได้ลูกล้ำกันนั่น
สิบเจ็ดสิบแปด
เราเราจากไปแต่พศสี่หก
โอ้โอ้ก่อนนั้นนั่น
ครับอันนี้คนใหม่นะครับนี่
อ๋อนี่คนใหม่โอ้บ่ธรรมดาเด้อเนี่ย
ครับผมแต่ง พศสี่เจ็ด
คนคารมดีบ่ก็ได้
<laughs> ผมแต่งกับคนนี้สี่เจ็ดนี่
อา
เออสี่เจ็ด
อา ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ห้าโอ้หกสี่หรอ
สิบ กว่าปีแล้ว
เออครับสิบหกเจ็บเจ็บยี่สิบบอครับ
มีลูกนำกันบ่นี่คนใหม่นี่ อ๋อ อ๋อลูก
ครับ
ๆ กับ กับแฟนเก่าเบิด
ก็มีแต่ก็คนลวงไปคนจากไป
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรื่องราวของชีวิตเนาะ
ครับ เราก็มีแต่ลูกผู้ชายเป็นครอบครัวเบิดแล้วมีแต่ผู้ชายเบิดได้ลูกเราสามคนลูกผมก็สามคนนี่กัน
อ๋อ อ๋อๆ ๆๆ อ๋อ
ลูกแม่
ตอนนี้ลูกเขาก็บ่ได้มายุ่งเกี่ยวหยังเรา
บอเขาเป็นครอบครัว
อันนี้เราหากินเราเองสองตายาย
ครับผม
เออ
ลูกเขาอยู่ภาคใต้สองอยู่นี่หนึ่ง
สุขภาพเป็นจั่งใด
สุขภาพผมนี่สุขภาพผมนี่บ่ออดออดแอดตัวเป็นจังบุญอยู่ครับ
อื ม อืมอันนี้ใช้น้ำ
เออมาเฮ็ดดิ
น้ำนี่น้ำบาดาลบ่
แต่ก่อนนี่ใส่น้ำบ่อบัดนี้เพิ่งน้ำบาดาลปีนี้แหละครับบาดาลแล้วก็ให้ลูกชายมาใส่สปริงเกอร์ให้
อ๋อ อ่า อ่า เวลาหดนี่ใช้สปริงเกอร์แม่นบ่
มา แต่ก่อนผมลากสายยางสายยางเด้
อ๋อ แต่กี้ใช้ยางฉีดเอา
สายยางลาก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 แปลงนั่นลากแปลงนี่
อ๋อ อ๋อ ๆๆอ๋อ
เดี๋ยวนี้ลูกชายว่าอย่ามาว่าไม่ต้องลากหรอกพอผมเฮ็ดให้มันก็เริ่มเดิน
อาเก็บขายซุมื้อ
ครับเก็บขายทุกมือมือละห้าร้อยหกร้อยไปแล้วมือพัน
อา อืม
อ้าวก็บ่ขาดมือใส่หรอกครับผมบ่ขาดมือใส่
อยู่ อยู่ได้
ผมครับแบบว่าอยู่ได้อยู่แบบพอเพียงในหลวงเพิ่นบอก
อืม
เออบ่ต้องหาสถานที่หลายปานใดดอก
อา
ลางคนเขาก็อิจฉาว่า
อา
โอ้ยมันยี่สิบไร่บ่ทอพ่อใหญ่วันนะสองงานดอกบางคนเขาก็ว่าจังซี่ก็มีเด้
อา อาๆ ๆ ๆ ๆ
พวกมีอะไรหลายๆมายืมเงินผมหลายแล้ว
อืม ถ้าเขาอยากเฮ็ดจั่งที่พ่อวันนานี่ เขาสิเฮ็ดจั่งใด เริ่มต้น เขาเฮ็ดได้บ่ ถ้าผู้ใดถ้า
ก็
ถ้ามีคนอยากเฮ็ด เขาเบิ่งคลิปนี้แล้ว
ได้ได้ได้มันบ่แม่นมันบ่มีเอ่อมันบ่ได้มีสูตรอะไรมากมายหยังครับ
อืม
ว่าแต่เฮา
มีที่
มีที่จะมีนะที่แล้วก็น้ำสะดวก
เออ อา มีน้ำ
การเกษตรต้องมีน้ำสะดวกเออ
มีน้ำมีที่
ครับ
แล้วก็ต้องขยันเฮ็ด
ต้องขยัน
ขยันบ่
อ่าขยันครับขยัน
อา
เออขยันขยันแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมือเบิดคำดอกเพราะว่า
อา ๆ ๆ
ยามมื้อเช้าผมก็ก้นแปลงแต่เช้ามันมาก็สายมาก็ว่านว่านว่านดินกบ
ครับอืม อา
เออ
เมื่อยก็เซา
ครับเมื่อยก็เซามันบ่แม่นไปรับจ้างผู้ใดบางทีก็
อา ครับๆ อืม
ก็อยู่แบบพอเพียงเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดไปบัดนี้ก็ยามมื้อแลงมาเฮาก็เอาหุ่นแหน่หรือว่าเฮ็ดแปลงแหน่เป็นซี่ล่ะนี่นี่ผมออกผักออกเบิดแล้วผมก็จะถากออกเด้อถากออกแล้วก็เออเอาขยะออกแล้วก็ฟื้นพรวนดินพรวนดินพรวนดินเดี๋ยวพอบุ้งใส่ได้บัดนี้
ครับ อืม อา ครับ อา พรวนดิน ฟืนอาๆ ครับอืม
เออนี่อยู่ประมาณสองห่อนี่นี่แปลงนี่นี่นะจากคณะมานี่ไปนี่ประมาณสองห่อสองห่อก็สามร้อยบาททุนมัน
อา ครับ อืม ครับ อืม
ทุนทุนผลิตเอ่อในมันน่ะ
อืม อา
สามร้อยมาขายได้ประมาณสองสามพันบาทจังซี่นะเออประมาณนั้น
อา อ๋อ โอเค ก็คือเฮ็ดเองสองตายาย
ครับ <coughs> ผักบุ้งนี่คันแม่นดอนแฟนว่าโลละสิบบาทสิบห้าบาทผมบ่ขายเด้
อืม
ผมกิเล่ตัวใส่ซาเล้งไปเจ้าหาสิบหกสิบเล่ไปขาประจำอยู่เสิงสาง
อ๋อ อ๋อ
บนละสามโลสี่โลบนละโลก็มีคัดโลเดียวให้ยี่สิบห้าบาท
อา อา
เออ
ถ้ามันถูก
เออครับยามเวลาครับราคามันดีโลเดียวยี่สิบห้าบาทจังซี่สี่โลร้อยจังซี่
อาครับ อา อืม
หลังจากผมก็โทรไปถามเอาผักบุ้งบ่จังซี่
ครับ
ครับมีผมเอาเบอร์โทรไว้หลายๆหม่อง
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องของเรามาเยี่ยมชม อ่า สวนผัก เฮ็ดอยู่ในบ้านนะครับของคุณพ่อวันนา
สองงานนะครับประมาณสองงาน
สองงาน สองงานนี่เฮ็ดรายได้แต่ละเดือนนี่ตัวเฉลี่ยนี่ประมาณเท่าไหร่
ย่างต่ำกว่าประมาณสองหมื่น
รายได้ปลูกผักบ่ถึงสองงานนี่ครับ
บ่ต่ำกว่าสองหมื่น
บ่ต่ำกว่าสองหมื่นนะครับแต่ว่าบ่ได้หมายความว่าผู้ใดสิไปเฮ็ดแล้วสิเฮ็ดได้จังซี่บ่แม่น มันต้องมีฐานลูกค้าเนาะที่บ่าวผือพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนี่ก็อยากให้เห็นแนวทางของการ อ่าการ มีอาชีพเสริมสร้างรายได้เพื่อจะเลี้ยงตัวเองและก็ครอบครัวในสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้นะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่ก็ให้เป็นแนวทางให้เป็นไอเดียในการ ในการไปไปต่อยอดท่านอาจจะไปพัฒนาปลูกอย่างอื่นก็ได้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ได้แง่คิด ได้ ไอเดีย ที่จะไปพัฒนาพื้นที่ของท่านในการประกอบอาชีพในการปลูกผักหาเลี้ยงตัวเองในยามวิกฤตแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพอเพียงนะครับ ชมคลิปนี้แล้วถ้าหาก เป็นประโยชน์แล้วก็ได้สาระ ได้แง่คิด จังใดก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดให้กำลังใจกด กระดิ่งให้กับบ่าวผือครับเพื่อสิ เป็นกำลังใจให้บ่าวผือได้มีโอกาสเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเราอีกต่อไปครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาคุณพ่อนะไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเบ้าผือครับ
สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับ